สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับ ก่อนชมคลิปกันต่อนะครับ ผมขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมและติดตาม Channel เล็กช่องนี้ครับ หากถูกใจคลิปนี้นะครับ สามารถช่วยกันง่ายๆนะครับ ได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน คอมเมนต์ หรือแม้กระทั่งส่ง super thanks เข้ามานะครับ ก็สามารถช่วยเหลือและให้กำลังใจ Channel เล็กๆช่องนี้ได้ไปต่อในแต่ละวันได้นะครับผม ก็ช่วยผมด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกนะครับ โดมินิก คิงนะครับ นักข่าวสายหงส์นะครับ จากเว็บไซต์ Daily Mail ซึ่งมีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คนนะครับ ได้ออกมารายงานว่า หลุยส์ ดิอาซนะครับ สามารถฝึกซ้อมแบบเต็มรูปแบบได้แล้ว หลังจากพลาดการลงสนามไปนานกว่า ห้า เดือน เพราะอาการบาดเจ็บที่เข่านะครับ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ดิอาซได้ลงฝึกซ้อมกับนักเตะลิเวอร์พูลชุดอะคาเดมี่ และหากไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ภายในอาทิตย์นี้เขาน่าจะได้ลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่นะครับ ก่อนเจอทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ทั้งนี้นะครับ โดมินิก คิงคาดว่าหลุยส์ ดิอาซน่าจะได้เป็นตัวสำรองนะครับ ในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเยือนทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์นี้นะครับ และอาจได้ลุ้นลงเป็นตัวจริงในเกมที่ลิเวอร์พูลแข่งกับทีมเชลซีหรือไม่ก็เกมกับอาร์เซนอลนะครับ ก็ถือเป็นข่าวดีนะครับที่น่ายินดีจริงๆนะครับ เพราะหลุยส์ ดิอาซของพวกเรากลับมาแล้วนะครับ เกมรุกของพวกเราก็จะดูจัดจ้านมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถือเป็นข่าวดีๆสำหรับพวกเราชาวลิเวอร์พูลจริงๆครับ ประเด็นต่อมานะครับ เดวิด ลินนะครับ นักข่าวสายหงส์ฟรีแลนซ์นะครับ ที่มีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า หกหมื่น คน ได้ออกมารายงานผ่านเว็บไซต์ฟุตบอลอินไซเดอร์ว่าลิเวอร์พูลนะครับ ได้วางแผนปรีซีซั่นเบื้องต้นแล้วในฤดูกาลหน้า ลิเวอร์พูลติดใจนะครับ จะกลับมาทัวร์เอเชียอีกครั้งระหว่างช่วงปรีซีซั่นครับ โดยคาดการณ์ว่าจุดหมายปลายทางในการทัวร์เอเชียครั้งนี้น่าจะเป็นประเทศสิงคโปร์นะครับ กำหนดการเบื้องต้นนะครับ ช่วงปรีซีซั่นในฤดูกาลหน้า ช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกนะครับ ลิเวอร์พูลจะเก็บตัวฝึกซ้อมที่ทวีปยุโรปก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปทัวร์เอเชียในสัปดาห์ที่ สาม ของช่วงปรีซีซั่นนะครับ และทั้งหมดนั้นนะครับ ก็เป็นกำหนดการการปรีซีซั่นเบื้องต้นของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าจากเดวิด ลินครับ ประเด็นต่อมานะครับ แมตต์ ลอตันนะครับ หัวหน้าทีมข่าวกีฬาจากเว็บไซต์ The Times สื่อชื่อดังที่เชื่อถือได้ ซึ่งมีผู้ซึ่งมีนะครับผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน ได้ออกมารายงานว่านะครับทีมบาเยิร์นมิวนิกต้องการตัวเมสันเมาท์ โดยขณะนี้ทีมบาเยิร์นมิวนิกกำลังจับตาดูสถานการณ์การต่อสัญญาของเมาท์อย่างใกล้ชิด และรับรู้แล้วเรียบร้อยว่าตอนนี้ทีมเชลซีกำลังมีปัญหาทางการเงินอยู่ โดยทีมบาเยิร์นหวังว่าเมาท์จะย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ หลังจบฤดูกาลนี้นะครับสัญญาของเมาท์กับทีมเชลซีก็จะเหลือแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้น โดยแมตต์ ลอตันนะครับคาดการณ์ว่าเชลซีน่าจะตั้งราคาของเมสันเมาท์ไว้ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อย สาเหตุที่บาเยิร์นมิวนิกต้องการตัวเมสันเมาท์ก็เป็นเพราะว่าโทมัส ทูเคิลผู้จัดการทีมบาเยิร์นนะครับคนล่าสุดนั้นชื่นชอบเมาท์เป็นอย่างมาก หลังเคยทำงานร่วมกันมานานกว่า สิบแปด เดือน จนช่วยให้ทีมเชลซีได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ แมตต์ ลอตันนะครับยังบอกอีกว่าทีมเชลซีนะครับจำเป็นต้องขายนักเตะออกจากทีมเพื่อหลีกเลี่ยงการละเมิดกฎของพรีเมียร์ลีกหลังขาดทุนอย่างต่อเนื่อง สอง ฤดูกาลติดต่อกัน โดยฤดูกาลที่แล้วนะครับทีมเชลซีขาดทุน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ ส่วนสองฤดูกาลก่อนนะครับทีมเชลซีขาดทุน หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดสี่ ล้านปอนด์ครับส่วนสถานการณ์การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของเมาท์กับทีมเชลซีนั้น แมตต์ ลอตันก็ได้ยืนยันอีกคนว่ากระบวนการการเจรจานั้นยังหาข้อสรุปที่ลงตัวไม่ได้ แม้ทอดด์ โบลี่เจ้าของทีมเชลซีจะให้พอลวินสแตนลีย์ผอ.กีฬาคนใหม่ของทีมมาเจรจาแล้วก็ตาม แมตต์ ลอตันนะครับยืนยันอีกคนว่าทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นต้องการตัวเมาท์มาร่วมทีมเป็นอย่างมากแบบจริงจังนะครับ และหวังว่าเมาท์นะครับจะเป็นส่วนหนึ่งของกองกลางชุดใหม่ของทีมลิเวอร์พูล แต่ทีมลิเวอร์พูลนะครับก็ต้องแข่งกับทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกและทีมอื่นๆในทวีปยุโรปเช่นกันนะครับ เพราะพวกทีมเหล่านั้นก็จับตาดูสถานการณ์ของเมาท์อย่างใกล้ชิด และทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากแมตต์ ลอตันครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ข่าวของจู๊ด เบลลิงแฮมนะครับซึ่งข่าวของจู๊ด เบลลิงแฮมในคลิปนี้นะครับผมนำ ผมนำนะครับมาจาก สาม แหล่งข่าวนะครับแหล่งข่าวแรกนะครับมาจากเว็บไซต์ This is Anfield นะครับซึ่งแปลข่าวนะครับของเว็บไซต์ Bild นะครับเว็บไซต์ This is Anfield นะครับสื่อสายหงส์ที่พวกเรารู้จักกันเป็นอย่างดีได้ออกมารายงานว่า Bild สื่อชื่อดังของเยอรมันออกมาเปิดเผยว่าทีมดอร์ทมุนด์นะครับพยายามเกลี้ยกล่อมให้จู๊ด เบลลิงแฮมอยู่กับทีมต่อไปด้วยการยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับจู๊ดโดยเสนอค่าเหนื่อย สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับจู๊ดได้พิจารณาครับ แหล่งข่าวที่สองนะครับที่ผมนำมารายงานนะครับผมนำมาจาก Indy Kaila News นะครับ Indy Kaila News นะครับนักข่าวดังทาง Twitter ที่มีผู้ติดตามมากกว่า ส มแสนเจ็ดหมื่น คนนะครับได้ออกมารายงานข่าวนะครับพร้อมทั้งแท็ก Twitter ส่วนตัวของจู๊ด เบลลิงแฮมอีกครั้งนะครับซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงกล้าแท็กนะครับแปลว่า เขานั้นค่อนข้างเชื่อมั่นในข้อมูลที่เขารายงานมากนะครับอินดี้ไคล่านิวนะครับได้รายงานว่าจู๊ดนะครับได้ทำการพูดคุยกับทีมเรอัลมาดริดและทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วโดยทั้งสองทีมนะครับได้เสนอสัญญา ห้า ปีนะครับพร้อมค่าเหนื่อย สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้จู๊ดได้คิดพิจารณานะครับผม อย่างไรก็ตามนะครับจู๊ดยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับเขาจึงไม่ได้ปฏิเสธนะครับข้อเสนอที่ทางทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมเรอัลมาดริดยื่นมาให้และเขานะครับยังได้แจ้งให้ทั้งสองทีมอีกว่าตอนนี้เขานะครับกำลังเจรจากับทีมลิเวอร์พูลและทีมดอร์ทมุนด์อยู่ลิเวอร์พูลนะครับยังคงเป็นตัวเลือกแรกของจู๊ดเพราะจู๊ดนะครับอยากเล่นนะครับต่อหน้าเหล่าเดอะค็อปที่สนามแอนฟิลด์นะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับจู๊ดจะตัดสินใจครั้งสุดท้ายอีกครั้งในเร็วๆนี้ครับ และแหล่งข่าวที่สามนะครับที่ผมนำมารายงานนะครับมาจากเว็บไซต์ Card Offside นะครับ ไฮเดน ดอต นะครับ เอเย่นชาวอังกฤษที่ได้รับใบอนุญาตเป็นเอเย่นมานานกว่า สิบ ปี และปัจจุบันนะครับดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการของ Next Generation Management และเคยมีประสบการณ์ในการเจรจาด้านกฎหมายและกีฬามาแล้วมากมายนะครับได้ออกมาเปิดเผยผ่านเว็บไซต์ Card Offside ว่า ตอนนี้นะครับคนในวงการฟุตบอลรู้กันแล้วทั้งวงการว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เพื่อซื้อจู๊ด เบลลิงแฮมก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์จะเปิดนะครับและคนในวงการฟุตบอลยังรู้กันอีกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังจะสร้างกองกลางชุดใหม่ขึ้นมาเยอร์เกน คล็อปนะครับจึงจะทำทุกวิถีทางเพื่อเซ็นสัญญากับจู๊ด เบลลิงแฮมให้ได้ครับและทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวของจู๊ด เบลลิงแฮมประจำคลิปนี้นะครับที่ผมนำมาจากสามแหล่งข่าวนะครับซึ่งเพื่อนๆนะครับก็ต้องลองไปคิดวิเคราะห์แยกแยะและใช้วิจารณญาณกันอีกทีนะครับผมผมนะครับจะไม่มานั่งพูดจับผิดแหล่งข่าวนะครับที่ ผมนำมารายงานข่าวนะครับทั้งที่ผมนะครับนำข่าวเหล่านั้นมารายงานเพื่อหากินนะครับผมจะไม่นั่ง พูดจับผิดแบบนั้นนะครับหรือพูด discredit ช่อง YouTube ช่องอื่นที่รายงานข่าวแบบนี้นะครับผมก็จะไม่ทำเช่นนั้นเหมือนกันนะครับจะไม่ชี้นำแบบนั้นนะครับเพื่อให้ช่องตัวเองดูน่าเชื่อถือผมจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับที่ผมรายงานข่าวเช่นนี้นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับที่เข้ามาชมและติดตามช anel เล็กๆช่องนี้ครับหากถูกใจคลิปนี้ครับก็เหมือนเช่นเคยนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดแจ้งเตือนคอมเมนต์หรือส่ง super thanks เข้ามาเพื่อช่วยเหลือให้กันได้นะครับทุกกำลังใจ ของพวกท่านนะครับ ทุก การกดไลค์ทุกคอมเมนต์มีความหมายมากๆสำหรับชาแนลเล็กๆช่องนี้นะครับ ขอบคุณนะครับผม แล้วพบกันคลิปหน้าครับ